สำหรับแนวโน้มธุรกิจผลิตภัณฑ์น้ำในปี สองห้าหกแปด นะคะ ภาพรวมตลาดเนี่ยเรามองว่ารายได้รวมจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์น้ำจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยที่ราว ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปัจจัยสนับสนุนก็มาจากรายได้จากการจำหน่ายน้ำประปา แล้วก็น้ำอุตสาหกรรมที่จะปรับเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนปัจจัยกดดันก็จะมาจากรายได้จากการจำหน่ายน้ำดิบที่เรามองว่าจะปรับลดลงเล็กน้อยในปีนี้ค่ะ สำหรับการจำหน่ายน้ำประปานะคะ เราคาดว่ารายได้ในปีนี้จะเพิ่มขึ้นราว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปัจจัยสนับสนุนก็มาจากราคาขายที่คาดว่าจะปรับเพิ่มขึ้นตามสัญญาสัมปทานจากภาครัฐที่ปรับอ้างอิงตามเงินเฟ้อค่ะ ส่วนอีกประเด็นเลยคือปริมาณขายที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นราว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากการขยายตัวของพื้นที่เขตชุมชนเมือง แล้วก็จำนวนผู้ใช้น้ำที่ปรับเพิ่มขึ้นค่ะ สำหรับการจำหน่ายน้ำอุตสาหกรรมนะคะ เรามองว่ารายได้ในปีนี้เนี่ยจะปรับขึ้นประมาณ แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าค่ะ ปัจจัยสนับสนุนเนี่ยหนึ่งเลยก็มาจากการที่ผู้ประกอบการที่เคยประกอบธุรกิจน้ำดิบอยู่แล้วอะค่ะ หันมาลงทุนแล้วก็ให้บริการน้ำอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้น ทำให้เราคาดการณ์ว่าปริมาณการขายน้ำอุตสาหกรรมในปีนี้เนี่ยจะเพิ่มมากถึง เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเราเข้าไปดูที่รายละเอียดของผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายเนี่ย ก็จะเห็นว่าปริมาณน้ำมูลค่าเพิ่ม ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์น้ำอุตสาหกรรมเหมือนกัน แต่ว่าเป็นกลุ่มที่มีราคาขายเฉลี่ยสูงกว่าค่ะ มีสัดส่วนการจำหน่ายเพิ่มขึ้น ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็จะสนับสนุนให้รายได้การจำหน่ายรวมเนี่ยเพิ่มขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สำหรับการจำหน่ายน้ำอุตสาหกรรม ถึงแม้ว่าภาพรวมจะยังดูเติบโต แต่ว่าทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็มองว่าการขยายตัวจะยังอยู่ในกรอบจำกัดค่ะ เนื่องจากมีแรงกดดันจากสภาวะเศรษฐกิจที่ยังคงชะลอตัว แล้วก็สงครามการค้าที่ยังคงไม่มีความแน่นอนค่ะ สำหรับการจำหน่ายน้ำดิบนะคะ เรามองว่ารายได้จากการจำหน่ายน้ำดิบในปีนี้เนี่ยจะหดตัวอยู่ที่ราว ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปัจจัยกดดันหลักเลยก็มาจากความต้องการน้ำดิบจากภาคอุตสาหกรรมที่เป็นตลาดหลัก แล้วก็เป็นตลาดที่มีราคาขายเฉลี่ยสูงกว่าการจำหน่ายให้กับภาคอุปโภคบริโภคเนี่ยลดลงค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของการที่ลูกค้าบางรายอะค่ะ โดยเฉพาะโรงงานขนาดเล็กเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากการซื้อน้ำดิบแล้วมาแปรรูปเป็นน้ำอุตสาหกรรมเอง ไปเป็นการซื้อน้ำอุตสาหกรรมจากผู้ผลิตโดยตรงค่ะ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ค่ะก็ได้ทำให้เราคาดการณ์ปริมาณการจำหน่ายน้ำดิบในปี สองห้าหกแปด ว่าจะหดตัวลงราว สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับความเสี่ยงของธุรกิจผลิตภัณฑ์น้ำนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น สอง ประเด็นหลักๆค่ะ ประเด็นแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นความเสี่ยงในเรื่องของนโยบายจากสัมปทานภาครัฐค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนะคะ ธุรกิจน้ำประปาภาคเอกชนเนี่ยยังคงดำเนินงานภายใต้สัมปทานภาครัฐ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของนโยบายจากภาครัฐเนี่ยก็เลยจะส่งผลกระทบต่อการเติบโตของธุรกิจอย่างเป็นนัยสำคัญค่ะ อย่างเช่นในกรณีที่หมดอายุสัญญาสัมปทานนะคะ บางบริษัทเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับการต่อสัญญาสัมปทาน หรือว่าถึงได้รับการต่อก็อาจจะได้รับการต่อในเงื่อนไขใหม่ที่อาจจะไม่ได้ดีเท่าเดิม เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ค่ะก็อาจจะส่งผลกระทบต่อรายได้แล้วก็ปริมาณการขายของผู้ประกอบการค่ะสำหรับประเด็นถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีค่ะโดยปัจจุบันผู้ประกอบการโดยเฉพาะในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนี่ยเริ่มมีการนำเทคโนโลยีบำบัดน้ำเสียที่มีความทันสมัยมากขึ้นมาปรับใช้ อย่างเช่นเทคโนโลยี เอส แอล ดี หรือว่า Zero Liquid Discharge ที่สามารถนำน้ำเสียที่บำบัดเนี่ยกลับมาใช้ได้เกือบทั้งหมดค่ะ ซึ่งการนำเทคโนโลยีอย่างนี้กลับมาใช้เพิ่มขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ความต้องการน้ำทั้งน้ำดิบ น้ำอุตสาหกรรม แล้วก็น้ำประปา จากผู้ผลิตภาคเอกชนเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องในอนาคตค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ